รวมเลขเด็ด 10 สำนักงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 กรกฎาคม สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆ มาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ทั้ง 10 แห่งมาณโอกาสนี้ด้วย อันดับที่ 10 เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง 8 0 1 5 เด่น 1 6 2 1 1 2 2 1 1 6 6 1 1 9 9 1 รอง 5 4 8 5 5 1 1 5 5 8 8 5 5 0 0 5 อันดับที่ 9 เลขเด็ดมหาทักษาประจำงวด 16 กรกฎาคม 3 7 9 0 2 อันดับที่ 8 เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน 7 9 8 2 เด่น 0 7 0 6 3 0 9 0 1 1 0 0 6 6 0 0 9 9 0 รอง 8 2 8 1 4 8 7 8 1 1 8 8 2 2 8 8 7 7 8 อันดับที่ 7 เลขเด็ดม้าสีหมอก 18 วิ่งบน 1 1 3 1 6 8 3 8 6 วิ่งล่าง 4 0 4 0 3 0 7 4 3 4 7 อันดับที่ 6 เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ 1 8 3 5 2 6 9 อันดับที่ 5 เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดัง งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 28 71 13 95 29 18 66 38 94 10 อันดับที่ 4 เลขเด็ดแม่จำเนียน 10 เลขขายดีงวด 16 กรกฎาคม 18 28 95 13 71 12 70 67 15 04 อันดับที่ 3 เลขเด็ดโอเคลอตเตอรี่ 10 เลขฮิต 18 28 79 95 12 76 04 15 66 91 อันดับที่ 2 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 4 1 2 9 3 และอันดับที่ 1 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์เดลินิว 1 5 3 2 8 9 6